อืม อืม อุ๊ยอร่อยอ่ะ
เออแม่งอร่อยมาก สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่สันดมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเอาพิมพ์ใจมาด้วยครับเราอยู่โตเกียวญี่ปุ่นโอ้โหคือโอกาสที่เราสองคนจะได้มาพร้อมกันเนี่ย
นาริตะ
มันยากนะ แต่ว่า ทุกครั้งที่เห็นเราสองคนเนี่ยก็คือความโชคดีของเรา ก็ happy ไปอีกแบบนะครับ คือไม่จำเจอยู่ที่กรุงเทพเพราะอยู่กรุงเทพเราก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่ดี เมื่อเช้านะครับ ตอนที่เราสองคนลงจากเครื่องมานะครับกัปตันประกาศ-3นะครับ อากาศ-3พอตอนเราลงจากเครื่องเนี่ย เราก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าอากาศแม่งโคตรหนาว คือไม่รู้ว่าเสื้อผ้าที่เอามามันจะเอาอยู่หรือเปล่านะ
เรียกว่าหนาวแบบ freeze อ่ะ
ใช่ ทีนี้เนี่ย พอเราได้นอนพักตื่นขึ้นมาเนี่ย เรามาเช็คอากาศดูอีกทีก็คือ 11 องศาครับ ผมนั่งรถไฟจาก airport นะครับ มาถึงชิบะ station นะครับ คือเหมือนกับระลึกความหลังเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ ผมมาเดทกับพิมพ์ใจ
ใช่ <laughs> ที่นี่
ที่นี่เลย คือเราเคยไปฮาราจูกุชิบูย่ากินซ่ามาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมแล้วผมยังไม่เคยถ่ายที่ชิบะเลย เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะมาที่นี่ คราวที่แล้วเรามาเนี่ยก็หน้าหนาวเหมือนกัน
หนาวมากหนาวประมาณนี้เนอะ
ผมจำต้นคริสต์มาสเมื่อกี้ได้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาเที่ยวที่นี่กันนะครับ หวังว่าคงสนุกมาก เดี๋ยวตามผมไปเที่ยวกันเลยดีกว่า เรามาถึงร้านอิจิรันนะครับ คือ ไม่ได้มานานมากก็ต้องโดนซะหน่อยนะอย่าเพิ่งเบื่ออิจิรันนะ คือแบบ เป็นแบบ my favorite dish ชอบ โอเค
ก็จัดไป extra extra
เดี๋ยว เราไปโห extra ไม่ไหวตอนนั้นเคยกิน สั่งบะหมี่เพิ่มอีกก้อนหนึ่ง
ไม่เอาเนาะเออ
โอ้จุมากคือตายอ่ะ
ที่รักเรากินอันนี้แล้วเราไปกินอย่างอื่น สอง
หลังจากที่เราทานอิจิรันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดินตามทางมาเรื่อยๆเพื่อที่จะเข้าห้างมิสุโกชิด้านหลังเรานี้นะครับ แต่ผมมาเจอที่จอดรถ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในหนังที่ผมดูนั้น Fast and Furious หรือว่าที่แบบดูทั่วๆไปนะก็จะแบบมีที่จอดรถอยู่แบบรูเดียวอะแล้วก็หมุนๆๆๆแล้วก็เข้าที่จอดรถเข้าไปอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีกี่รูอะ1 2 3 4 5
อุ๊ยนั่นกำลังออกมาที่รัก
มี7 รูอะโอ้โหแม่งเยอะมาก เราสองคนอยู่ที่ร้านจินดาโกะนะครับ เป็นร้านทาโกยากิที่แบบ ดังมากอะ่ะ และนี่
ดังมากค่ะ
เราสั่งซูเปอร์พรีเมียมมา มีชีสอยู่3อย่าง ไม่อ้วนให้มันรู้ไปอ่ะ น่ากินมากอ่ะ
<laughs>
โห
แบบใหม่เนาะปกติมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
ใช่ ใช่ มันเป็นแบบใหม่แล้วแบบ
เป็นแบบ น้ำซอสแล้วก็ปลาแห้งโรยใช่ป่ะอันนี้มันแบบว่า red cheddar แล้วก็มีคาโบนาร่าแล้วก็มีพาเมซาน
ใช่ เออ คือแบบ เยอะมาก เยอะมาก แล้วก็คือเราไม่รู้นะว่ามันอร่อยหรือเปล่า แต่ว่าเราเห็นว่าลูกมันใหญ่สุดอะ <laughs> จริงเหรอ
เออ หึอันนี้อร่อย
เราเห็นว่าลูกมันใหญ่สุดเราเลยสั่งมา เดี๋ยวขอลองกินก่อนนะ ไม่ต้องตัดแล้วอ่ะ ขอทั้งลูกเลย เดี๋ยวนะ แต่ว่าก่อนอื่น ขอชีสก่อนนะ โฟกัส ยักงา
จริงเหรอหมดคำเหรอร้อนนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ สั่งอีก8 ลูก
ผมไม่ได้กินทาโกยากิมานานมากแล้วนะ
นานมากเหมือนกัน อืม อืม อุ๊ยอร่อยอ่ะ
อุ้ยไม่อร่อยมาก แนะนำนะครับ ตอนแรกไม่กล้าสั่งนะ เป็น number one และภาพใหญ่สุดอะยังไงก็ต้องลองสั่ง ลองมาสั่งดูนะครับ จินดาโกะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ออกมามืดแล้วนะครับ เราเดินเล่นกันต่อดีกว่าปะชิบะจริงๆไม่ค่อยมีอะไรนะ
ก็มาหาของกินแล้วก็แต่ของกินเยอะที่ร้านใช้ได้เลย
ของกินเยอะไม่เถียง แต่ว่า
แต่ว่าคนทั่วไปมาโอเค
เต็มที่เราก็กินได้3 มื้อป่ะพิมพ์ซูชิไหม
โอ้ยซูชิมา
ความอยากมันก็มีนะ แต่ว่ามันต้องจุกแน่ๆเลยอ่ะ ไม่เสี่ยงนี่หิวจริงๆ แล้วค่อยหาร้านดีกว่า จะได้แบบเต็มที่กับมันอะไรเงี้ยครับ
ใส่น้ำร้อนลงไปใช่ไหมแล้วก็นี้ไว้นิ่มๆปุยๆอุกอุยไว้ก่อน
ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่ร้านมัตสึโมโตะด้านหลังผมนะครับ แล้วก็ กำลังซื้อของพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะครับ เป็นร้านที่ใหญ่มากนะ ด้านหลังผมนะครับ เป็นร้านยาโยอินะครับ แบรนด์ของที่นี่นะครับ ที่เมืองไทยเอาไปนะครับ แล้วก็ คุณภาพของที่นี่น่าจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ ลองดูสังเกตจากเมนูนะ มันมาเหมือนกับ Pepper Lunch อะแต่ผมว่าคุณภาพมันดีกว่าเยอะเลยอะเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนดีกว่า
อันนี้เลือกแพงสุด
อันนี้แพงสุดเลยนะ
ありがとうございます
ที่นี่ข้าวเขาเติมฟรีด้วยครับ
ใช
จะไป่ตักเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ที่เขาให้มานะ เฮ้ย ก็เยอะพอสมควรนะ แล้วก็
เออให้เติมข้าวได้อ่ะ
ใช่แล้วข้าวดูดีมากอะเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน
เย้
Thank you. Goodbye. ท่ามกลางความหนาว-1 องศานะครับ
เราก็จบด้วยไอติม
ต้องจบด้วยไอติม <laughs> ชนกัน
ตึงตึง
อ้าวทำไมกันกินกันไปก่อนนะ
เปล่ามันมาอย่างนี้มันเบี้ยวมา มันหักมาตั้งแต่ในถุงแล้วอ่ะ จริง อ่ะชนอย่าไปสนใจเลยที่รัก
ทำไมกินไปก่อนนะ
ตึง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 
กดแล้วก็เดี๋ยว กดแล้วก็แล้วก็
เกินแล้วก็เนี่ย
ฮะ <laughs>
Ring ting tingling too. Lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, lovely.